สวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านอีกเช่นเคยข้ามทางก่อน <laughs> ตลาดบางฆ้องครับ ตอนนี้ห้านาฬิกา แป๊บหนึ่งนะ ห้านาฬิกาเนาะครับเนาะมาเอาปลาหมึก มาซื้อปลาหมึก นะครับ แต่วันนี้หยุดขายนะครับ เช้าวันพุธนะครับ วันนี้นะ เช้าวันพุธวันนี้หยุดขายหนึ่งวัน มาซื้อปลาหมึก ไปทำขายวันพฤหัสนะครับผม เอาไปแช่แข็งเอาไว้ เนาะ ตีห้าตอนนี้ห้านาฬิกา คือเก่าครับ อ่า ไม่มาก็ ไม่ได้ เนาะหลายคนว่า ทำไมต้องมาซื้อไกลขนาดนี้ ห่างจากที่พักผมเนี่ยสิบแปดสิบเก้ากิโลเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่มาก็บ่ได้ครับ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการ อ่าบางตลาดหรือว่าที่อื่นเนี่ยไม่มีเนาะพี่น้องเนาะผมต้องการสิมาเอาไข่ขาวชมพูเนาะ เอาไปทำไข่แท้ขาย ก็เลยต้องมาแบบนี้เนาะพี่น้อง อย่างที่เขาว่าแหละ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นต่อไป เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ถึงร้านปลาหมึกแล้ว เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง นี่ อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ไข่ขาวชมพูครับ โลหนึ่ง เดี๋ยวอนุญาตขออนุญาตเลือกปลาหมึกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เลือกปลาหมึกก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปเจอกันคลิปต่อไป ขออนุญาตเลือกปลาหมึกแป๊บหนึ่งก่อนจะได้กลับไปนอนเนาะ <laughs>